อายสกุณาพรครับ
ฝันให้อายครับซิงเกิลที่
ขอบพระคุณค่ะ ไอ้คักหลายภาษาธุเด้อคอยเธอทุกคนหัวใจ อยากเจอกันไกลอยู่แห่งไหนให้อายขึ้นมา สัญญาสัญญาต่อหน้านาคีสถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้น ว่าแตกสลายดินสลายบ่ไปรวมกันคำว่าน้องจนลืมวัน มันประสันเรื่องแน่แท้ที่ ลมเทียนชวนเสียงนกเอียงลมเทียนชวนเสียงนกเอียงโอ้เสียงจะมาเตียงมาแน่เตียงมาแน่กระเตียงเคียงมาแน่เตียงมาแน่กระเตียงเคียงมาแน่จ้องอยากแล่จะผัวดอกซ้อนดอกซ้อนผู้ดอกซ้อนดอกซ้อนแก้วก่อนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำมาจำบ่เนาะอายที่ปองกันไปนาคีน้อยนาคีน้อย เสียงลมไววอยดังค่อยๆอ้อยอิงในหูสากุณาเอินผู้ใบไม้คู่ละลวง วันแน่นาคีเอินออกพี่เป็นคำทวงหรือไอติดพวงได้สาวควง คนใหม่แล้วบ่ หัวใจสองอยู่บนเกาะเจ้าแม่นา วังน้ำฟ้าน้องคายกับไฟวีวีเจ้ายังกับปะทอไอ้นี่คือทอดแต่ตั้งแต่พี่เศร้าอีลีลีเดชาเศร้าอีลีอีลีเดชา
ขอบคุณที่ให้ความคอยนะครับ
ฟังไทยและหัวใจกันสม ฟังไทยและหัวใจกันสมหวานคือบักย่อมคำบอกให้เอ่ยเขาขัวไปไกลก็ไล่ไล่ให้จอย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 ให้ก่อยแล้วบ่มาเล่นลานานวลนวลนี่นากันนานวลนวลนี่นาฟังคำคำลาก่อนเด้ออายก่อนเด้ออาย วังเวละวันวังน้ำเจ้าวังเวละวันวังน้ำเจ้าข้างท่ามะนาวบ้านดุงอุดรนั่งเรือข้ามมากันอ้อมหอบใจทั้งสองมากราบขอพรให้ฮักชั่วนี้รันดอนไอ้จันรอนคำวอนบ่จะ บ่จำแน่บ่คุณทีบ่จำแน่บ่คุณทีแม่นาคีอยากเขียดอยากคงพนมย่อมือออดอ่อนออดอ่อนที่ออดอ่อนออดอ่อนคนไหวตั้งขาคอลูกสิลูจนเขาขึ้นคงเพื่อไอ้ลงมือนัดกันไว้และอย่าได้เครียดให้เขาด่ายังรอจังแต่เขาผู้นั้นก็สัญญากันบ่เด้ออายมาเด้อ อายเออ
อ้าวขอเสียงคนรักเสียงวิหกหน่อยแล้ว อาลูกขึ้นมาป่อนน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ขั้นแถวกับยะดีแกตีหลานเนี่ยค่ะเด้อ ประกอบคนจีเน้งเอาจักบาทเนี่ย จะเป็นขั้นแถวค่ะขั้นแถวเนี่ย
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา บ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ จะใจให้เด้จนว่ายังเสียหน้าจนใจรอบ่เห็นพัดมาพออายมารอไปนออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลด์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงไอมีคู่แล้ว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 ใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจรอเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกินสัญญานะเจอบ่เห็น บ่เห็นอาย
ขออนุญาตถ่ายรูปขึ้นมาเลยนะครับ ถ่ายขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องยื่นโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ
หาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา บ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เฮ็ดให้เฮ็ดเด้จนว่ายังเสียหน้าคนใจรอบัดบ่เห็นพัดมาพออายมารอไปนออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลด์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงไอมีคู่แล้ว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 ใจแป๋วให้บ่เศร้าเจ็บใจรอเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกินสัญญานะเจอบ่เห็นละ บ่เห็นอาย ขอบพระคุณค่ะ
เอาสารต่อกับกลุ่มผู้บริห เผ่าไฟแรง นี่คือบอสนี่ลูกพระนิชผม คนหลายผัว
ลองเพลงมาออกแล้ว เดี๋ยวมาเถ่าไฟแรงเลยนะ
เอาเท่าเขาต้องเขามาผู้เฒ่าเด้ กินผู้เฒ่าได้เป็นอมตะเขาว่า
ไปเบิ่งเอาหลาน
ไอ้แม่แม่พาลูกขึ้นมาแล้วนะคะเด้อ
โอ้ยนอนางนอนางขอหอมแก้มสองเลขสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสองเลขสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวใดนอแล้วปักว่าใดที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องงานเรื่องเงินเด้อสาวบ่ต้องงานเรื่องเงินเด้อสาวขอสองเลขสองนั่นไม่ขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญพบพ่อตาจงประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มผู้ขาวคือนวลหากแข้งนี่น้องใจแท้จ้องอย่าเป็นผัวกอดไก่ใจแท้จ้องอย่าเป็นผัวกอดไก่ขันบุญลายอย่าเป็นคู่ดองคู่ดองที่หอมแก้มทุกคืนตื่นเมื่อเช้าไอจะลุกมาหอมมาจากงานยับเลยไอจะหอมนางเจ้า บ่แม่นหมอเดาเดือละเจ้าบ่แม่นหมอเดาเดือละเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเอิญแก้มปีลีแก้มน้องเอิญแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มบานเงินมานคำเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเจ้าเมียงามต้องหาเงินเก่ง หอมเอาหอมเอางานหนักอาจจะสู้บ่เศร้างานหนักอาจจะสู้บ่เศร้าแค่เห็นแก้มเจ้าอาจจะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองหัวแก้มใจลอยใส่สองหัวแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มคนซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปพอสำคัญการหอมแก้มไปพอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเหตุมีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี น้องเอิญใส่ สา
เอ้า
ใส่เจ้าบาทกันนะ
สายสายพี่น้องฟังสอน นกแต่แต่บินควงไปหัว ผู้ใดบ่ท่านมีผัวส่งเสียงหน่อยเอง แปะ คืนนี้ขอให้ได้ผู้ชายกลับห้องนะคะ พิเศษเลยแม่ตุ๊กตากับแม่ปูเป้ดาวติ๊กตอก
บ่แม่นหมอเดาเดอละเจ้าบ่แม่นหมอเดาเดอละเบิ่งออกอยู่นะบ่แก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมาเงินมานครับเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเจ้าเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มกระเบงที่หอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าแค่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองของแก้มใจลอยใส่สองของแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มคนซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้บอสำคัญการหอมแก้มให้บอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเหตุมีเงินใส่ เหตุให้ มี น้องเงินใส่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
อ่ะสวดสวดพี่น้องค่ะ จบลงไปค่ะ อ่ะไม่ยัง
ซะ
<laughs> ไม่ยัง
เพลงเมงยังมาลองยาก <laughs> ว่ามีหมองให้กูหายใจจักน้อยเลย ใจสิขาดสวัสดีพี่น้องชาวปทุมธานีชาวกทมชาวรังสิตสุขุทุกคนครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอเสียงพี่น้องคนหมักมวนได้เร็ว ดีใจหลายขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณพี่น้องผู้หักผู้แพงนะครับที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้บัตรทุกใบที่มอบให้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคครับได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งในเขตกทมนะครับและปริมณฑลต่างๆนะครับมือว่างเข้ากันหน่อยแน่ก็ต้องขออภัยนะครับก็ได้มาพอพี่พอน้องคือเก่าเอาอีหลามมาบอกกับพี่น้องก็ลูก พี่น้องเพิ่นถามมวลอยู่
ขอบคุณแม่ตุ๊กตากับแม่ปูเป้ดาวติ๊กตอกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ พี่ลาดอยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ชาวปทุมธานีป่ะจ๊ะ รังสิตนำค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสวดสวดในร้านเนี่ยพี่น้อง
ครับ อีหลาหน่อยเดินทางมาจากจังหวัดใดลูก
อ่า ชลบุรี
ฮะ
ชลบุรี
บ้านเกิดหนูน่ะแม่
เอาเจ้าว่าเดินทางมาจากเนาะเมื่อคืนเขาก็เลยอยู่ชลบุรีเนาะ
อ๋อ
อาติกูถามผิดป่ะ
นี่ยังพัทยาว่าเป็นติยาย
เออเกิดอยู่ใสมาจากบ้านไหน
อีหลาเกิดที่แสมาจากไสก่อ
อยู่โกสุมพิสัยจ้ะ
โกสุมพิสัยของดีเมืองโกสุมคืออะไร
ลิงค่ะ
เป็นตัวยังไง
ค่ะอีหลาน้อย
จ้า
ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง ชาวรังสิตเนี่ยด้วยค่ะ
เอาไปยังก็ว่าเสียงออยเสียงนั่นแท้
เออ
อีหลาขอขอบคุณ มาลัยจากบ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะ ขอบคุณ
จ้า
ย่าก๊อฟ
ถ้าได้ยินข่าวว่าบ้านฮักบอน้อยกินเหล้าเก่งๆนะลูก
โอ้
ขอบคุณย่าพลอยด้วยนะคะ
มัน กูแจ็คว่าไปยังบ้านฮักบ้านน้อยจะกี่เหล่าเก่ง
เฮ้ย
มันมาสมทบทีมกับบ้านแพ้วที่นานี่แล้ว
โทษอยู่
ขอขอบคุณกำลังใจจากสาว เอา ยายล่ะอันบ่ออก
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าจากแม่หยาบจ้า
ครับ พี่น้องขออภัยแป๊บนึงนะครับหนังเสน่ห์แตกนะครับ
แมนอยู่
ตอนนี้หนังเสน่ห์แตกกำลังเปลี่ยนอยู่ครับผมขออนุญาตเบาถาจะเข้า
ป้า กระสิ
ยาย
ตีคักตีแน่ปฏิมือกองนั่นน่ะ
ในขณะที่หนังเสน่ห์แตกเขากินเหล้าพร้อมกันกับอยู่บ้านแพ้วธิดากันแล้วกันนะครับเนาะ
ยาย
แม่หยังลูก
สัมพ่อล่ะอันบ่ออก
ไปยังจังอ่านบ่ออก
ไป
ล่ะอันกับหัว
กำลังใจจากลูกสาวพ่อนกสุขสันต์วันเกิดนะคะยี่สิบจากแม่หยัดจ้า
คุณค่ะ
มืออื่นตอนนี้วันเกิด
อามือต้นนี้มันเกิด
แมนค่ะ
มือสิอายุครบเท่าไหร่ลูก
สิบสองปีค่ะ
สิบสองปี
อู้เป็นสาวแล้วสะพอเนาะเจ็ดสี่สิบสองปีสะพอสิบเอ็ด
ปาดเป็นสัก เออ เอา
สิบเอ็ดมันหัดขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
<laughs> สิบสองเนี่ย
จากนั้นก็ขับรถใหญ่เท่าละบัด
เออนั่นล่ะแต่ในกะอีหลาตอนนี้มีโอกาสเก็บเงินเก็บทองอีหลาเก็บเงินเก็บทองไว้เด้อลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออเก็บไว้ได้หลายมือข้างหน้าห้าถ้าได้แต่งเมียหังสละ
อ่าพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ
ว้าว
ฮะ
เมียจะได้หลานเป็นผู้หญิง
เอาติ
เป็นผู้ชายครับ
เออ โอ้
ขอเสียงคนมากวนด้วยจ้า
ครับแต่น้อยจะสิเดมวนนะครับแล้วแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งครับต้องเปลี่ยนหนังสะแน่ครับพอดีเมื่อกล่องรุ่นแรกไปนิดนึงครับหนังสะแน่แตกนะครับเนาะ
พอดี แต่ว่าบ่ได้ดีก็สิแตกคุณจะว่าเมื่อคืนเนี่ยอยู่ใสอยู่พัทยา
เออ นี่ไง พี่น้องเกือบสี่พันคน
พี่น้องเกือบ
เอาคือว่าชลบุรี
เอาพัทยาก็ขึ้นของจังหวัดชลบุรีไงลูก
เอา เออ
หันหน้าไปพี่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องคนไทยลูกงามๆอืม
อ่าค่ะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดบ่ได้ทายรูปกะอย่าเพึ่งเสียใจเด้อค่ะอีหล่าออกมาอีกช่วงหนึ่งอยู่
ค่ะและอีกจังหนึ่งขอบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่าอ่าเดโทรศัพท์มาให้หลานถ่ายรูปที่หลานบ่ได้จับมาถ่ายน้ำมาเป็นว่าหลานยิงก็พี่น้องเด้อเกิดเหตุการณ์ค่ะฟังได้ได้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละอ่า เอฟ ซี ยื่นโทรศัพท์ไอโฟนสิบหกมาให้หลานบัดนี้พอหลานจับโทรศัพท์เอาปุ๊บ
พอหลานจับปุ๊บนะครับเปิดขึ้นมิตรหนังโปอักลากหลานก็เลยเรียน
โอ้ ย ที่มันมีแต่หนังโป๊จะได้มาคนละเขต
คนละคนละเรื่องบอก
เอออธิเว่านี่ก็คือไอโฟนสิบหกเพิ่นน่ะหลุดมือ
โอเค เออ
ละแรจอแตกทั้งบ่ได้รูปทั้งบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะก็ขอประทานอภัยหลานบ่ได้ออกแต่ช่วงนี้ช่วงเดียวกับพี่น้องค่ะ
เออ ครับ อ่าเตยลากก็ออก
ช่วงเต้ยละก็ออกเลยผู้ใดอยากถ่าย
พ่อไปอาจารย์
อยากถ่ายรูปกับหลานจะสิเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ
จบการแสดงแล้วจะเข้าไปถ่าย
ยาย ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณย่าต๊อกสายใหม่ด้วยนะคะขอบคุณแม่ไก่ด้วยนะคะ
ยังหลับอ่ะ ครับขอบคุณ ครับผม
แม่ไก่กับลูนานะคะ
ขอบขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เออนั่นแหละนะครับกำลังเปลี่ยนหนังเสน่ห์แป๊บหนึ่งอ่ะพี่น้องนะครับขอโทษหลายๆครับมันเกิดเหตุ
แต่เบิ่งซอยข่อยเนี่ย บ้านแพ้วมามาเมาขักเมาเนี่ย
โอ้ยยายสา
ไม่หยังลูก
บ่แม่นแค่บ้านพี่แพ้วเด้
บ้านไหนอีก
บ้านฮักบอดหน่อยก็เมา
<laughs>
โดยเฉพาะคุณพ่อ
พ่อไหน
พ่อบีบอส
<laughs>
บ่ไหว เอาสิซะเนาะ
เอาจากไหน
เอาไปหลังเวทีซะ
เออ
มันจะคือ เอาหนีบ่ได้หลานอยู่น้ำหลานอยู่น้ำบ่ดีเออนั่นแหละถ้าค่อยไปนะครับนะ
เออ
อาจารย์เสร็จหรือยังครับใกล้เสร็จหรือยังครับผมอ๋อขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมกำลังเปลี่ยนอยู่นะครับนะ
กำลังค้นถามห้องขึ้นมาบางหนึ่ง
ตีไปตีมากองแตก <laughs> แบบไหนเนาะ
สิว่าแตกจังไหนเมื่อคืนกับผู้สาวพัทยาเมื่อนี้กับผู้สาวรักสีมากระทืบเอาทื่อเอาแล้วเมื่อกองนะ
เออนั่นแหละ
ระดับพี่แม็กน้อยร้อยเมียตีกอง
ว้า
เออ
พังทุกวัน
เพื่อนเห็นมือกองเห็นผู้สาวเนี่ยกับว่าได้ได้ตีคักตีเนี่ย
เออ
ห้าวใส่ห้าวใส่แตกซ้ำพูดเป็นเสียงเงินเป็นกูเนาะหมาสีแม่มึงเอ้ย
โอ้ยความมวนความเสื่อนแตกแห้งเออแตกห้างพังเพกระแซง
พี่ เออเออเอากัน เออ
เขาบริสื่อเจ้าสื่อคือเก่านั่นแหละ
<laughs> โอ้ยนายดี
เอาขอเสียคนอีสานบ้านเฮานะจ้าอุ้ยหักแพงบางแยกกันเด้อเพราะว่าสิเป็นอ่าพี่น้องมาแต่ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับ
ครับ ลำลำก่อนที่จงจังหวัดดู
อุ้ยข่อยคือว่าข่อยสิคือขี้บ่ล่ะเจ้าข่อยตดกับว่าเขาขี้แดกเจ้าของอยู่
ล่อไงในขณะที่ล่อ
ยาย
ฮะ
เรื่องผืนจังไดจังบ่เข้าหน้าเจ้าของ
เอาเด็กกับล็อกๆเพื่อนเขากับสีผิวเจ้าของเนี่ยเหรอ
คือท่าแต่หนาบ่ท่าข้อ
เอาสื่อแนวมาท่าหนาบ่ได้สื่อแนวมาท่าข้อแม่
ว่าไปเนาะครับขอบคุณกำลังใจสุภูทุกคนครับ สู้ตัวเดียวเบิ้งซุยได้สู้แล้วไป <laughs> ทุกเขินแล้วดิ
แต่พวกกูสิเว้าอย่างที่
เออนั่นแหละ
เอาออกไปเบิดแล้วอืมทีม
ครับ และขอบคุณกำลังใจทุกคนเลยนะครับพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ครับนะหลังจากที่บอดนกออกนะครับพี่น้องสติจวดเงามวลนะครับสนุกสนาน
ขอบ เอาก็ ก็ไปผู้ใดออกนี่
นกพงศกรต่อ
โอ้ยนอเมื่อยเด้
เอาขึ้นเมื่อย
ญาติพลูกหนีเมื่อแบน
<laughs> เพิ่นสิโลกดีเมื่อบ่ายนั้นเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นถ่ายอยู่ตอนนี้
ก็มาเบิ่งผู้เดียวเด้
เบื้องไผ่
คอยเด้
โอ้ยเพิ่นสิมาเบื้องเอาหยัง
เอาเบิ่งเอาตัวเจ้าผู้คอยกับหลานแห่งเมื่อคือใจสิเพิ่นเดียวไว้ไว้เด้มาบ่ค่อยสิจักนิ้วเพิ่นสิไปตีเลขจังซี่นะ
แบบ เออครับให้อายร้องเพลงช้าๆครับผม
เอา
เออ
เอาเพลง
ครับ
เอาเพลงซาซาที่ขึ้นไปจะของร้องสนุกสนุก
เออ
เอาเพลงซาซาก็จังได้ก็ได้ร้องซาซาให้ผู้ได้ย้อนใส่
ฮึ ให้หยังล่ะยาย
เอาล่อในฐานะที่ล่อลูก
เออร้องในขณะกองกำลังเห็ดอีหลาดโซ่เสียงแบบสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลย
เออ
อุ้ยหลาลองมันต้นฉบับอีก
เออ
เออ ตัวแฟนมาจังไหนตัวแฟนมาจังไหนเอามวลมวลก็ต้นฉบับ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตัวแพ้ตัวจังนะ
โอ้ ย
โอ้ย กูมาอายบ้านอายเมียเขาแทะมาไก่มาพักมาจากไก่มาพักกูมาขายนานี่
เอาดีๆส่วนเฮาสีมาหอดพี่
เอาดีๆลูกเออเป้ามวนก็ต้นฉบับมาเลยลูกเอาพอดีพอดีให้ต้นฉบับมวนกว่าเฮากะได้
เออ เออ
โอเคเอาหนึ่งสองสาม เฮ้ย ไอ้ล็อกไม่กับพ่อเปิด ส่วนก็ในร้านจังหวัดนะครับ
จะได้จังไงว่า เดี๋ยวคนทั้งบ้านเป็นห่วงพอนะ
เออ
ก็ว่าเดี๋ยวคนทั้งรถน่ะเป็นห่วง
ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนไหล
เอาว่าเป็นทั่วที่ทั่วเด่นจะเฮ็ดอีกเด้อมือหน้าเด้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเต้ยแล้วก็จังดูดแล้วสวมเด้อ ซุ่มหนึ่งทั้งแดงหนาทั้งเหม็นขี้
พวกไปทั่วทีมทั่วแดนจากไอ้คนเนาะเฮ็ดได้ขันนัดรถดูดสวมใบม่วงเขามาหาของเล่เฮ็ดได้ไหน
ยาย
เออ
ขี่ไผในหันบ่แม่นขี่ผู้ใดเด้
เพราะไผ่
ขี่ไป
ขี่ลา
ว่า แต่พ่อมันเต็มไว้
เอา พี่น้องครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร